การเมืองเกาหลีใต้วุ่นๆตั้งแต่เช้ามาครับ ขณะที่ออกอากาศนี้สถานการณ์จะคลี่คลายหรือจะรุนแรงขึ้น ไม่สามารถจะบอกได้ แต่ว่าตลอดเช้าที่ผ่านมามันเห็นการประลองกำลังกันของฝ่ายที่ต้องการจะจับประธานาธิบดียูนซอกโย กับฝ่ายที่ไม่ยอมให้จับ กลายเป็นว่าการถ่วงดุลอำนาจทางการเมืองของเกาหลีใต้ภายใต้รัฐธรรมนูญ ดูเหมือนจะทำให้เกิดการเผชิญหน้าความตึงเครียด ที่ไม่ได้คิดมาก่อนครับว่าจะมาถึงจุดนี้ ล่าสุดก็คือ ทาง สำนักงานสอบสวนคอร์รัปชัน สำหรับผู้ดำรงตำแหน่งสูง ที่เรียกว่าภาษาอังกฤษเขาแปลตรงตัวว่า Corruption Investigation Office for High Ranking Officials ก็จะเป็นปปช.ของเรา เมื่อขอหมายจับ จากศาลได้ หลังจากที่เชิญประธานาธิบดียูน ซึ่งขณะนี้ถูกพัก การปฏิบัติหน้าที่ให้มาให้การ สามครั้งไม่มาครับ เพราะว่าประธานาธิบดียูนอ้างว่าตนเองนั้นยังเป็นประธานาธิบดีอยู่ เพราะถึงแม้จะมีมติของสภาให้ถอดถอน แต่ต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเห็นชอบก่อน ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่มีมติมีเวลาหกเดือน จากนี้ไปก็ประมาณห้าเดือน แต่ปัญหาต่อมาคือว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญขณะนี้มีหกคนจากที่ควรจะมีเก้าคน ฝ่ายที่ต้องการถอดถอนประธานาธิบดี ยูนนั้น หวั่นเกรงว่า ถ้าหากยังมีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเพียงหกคนแทนที่จะเป็นเก้าคน โอกาสที่จะมีเสียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยาก เพราะว่าตามรัฐธรรมนูญนั้นจากเก้า ต้องอย่างน้อยได้หกเสียงของศาลรัฐธรรมนูญจึงจะถือว่าอนุมัติตาม มติของสภาได้ ฉะนั้นขณะนี้มีหก ก็แปลว่าต้องมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะผ่าน มติของสภา ทางฝ่ายค้านที่เป็นคนผลักดันให้ ถอดถอนประธานาธิบดียูนนั้นพยายามที่จะให้รักษาการประธานาธิบดีแต่งตั้งตุลาการเพิ่มอย่างน้อยสอง ถ้าไม่ใช่สามให้มันครบแปดหรือเก้า ความเสี่ยงที่หกจากแปด มันแน่นอนย่อมน้อยกว่าหกจากหก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า รักษาการประธานาธิบดีเกาหลีใต้ปัจจุบันซึ่งเป็นคนที่สองแล้วนะครับ คนแรกที่มารักษาการแทนยูนนั้นคือนายกคนก่อน ปรากฏว่าถูกถอดถอนในด้วยสภาเหมือนกันเพราะไม่ทำตามเสียงข้างมากในสภา ก็เลยตั้งรัฐมนตรีคลัง ขณะนี้เป็นรักษาการประธานาธิบดีซึ่งก็ยังลังเลว่าจะตั้งตุลาการเพิ่มหรือไม่ นั่นเป็นทางตันเรื่องหนึ่ง ทางตันอีกเรื่องหนึ่งคือเมื่อได้หมายศาลมาให้ไปจับ ปรากฏว่ามีประชาชนที่สนับสนุนประธานาธิบดียูนไม่ยอมให้จับออกมารวมตัวกันหลายวันแล้วครับ ไปรวมตัวกันที่หน้าที่ทั้ง ทำเนียบประธานาธิบดีทั้งที่พรรคของประธานาธิบดี แต่ว่าทางฝ่ายปปช.ก็ได้แรงหนุนจากตำรวจ หมายศาลหมายจับมาแล้ว ก็ต้องให้ตำรวจไปจับ ทีนี้ล่ะครับ แต่เส้นตายว่าหมายจับนี้จะใช้ได้ถึงวันจันทร์หน้า ดังนั้นเช้านี้เราจึงเห็นการเผชิญหน้าที่หน้าบ้าน ของประธานาธิบดียูน ตรงนั้นมีทั้งฝ่าย สนับสนุนยูนไปยืนกันเอาไว้เลยไม่ให้ตังตำรวจหรือปปช.เข้าไปจับ และมีฝ่ายต่อต้านยูนซึ่งรวมตัวกันมาเป็นเดือนแล้วมายืนเผชิญหน้ากันอยู่ ฝ่ายสนับสนุนประธานาธิบดียูนนั้นถือธงอเมริกันถือธงเกาหลีใต้ ในลักษณะที่ว่าฝ่ายที่ต้องการจะ จับหรือสอบสวนประธานาธิบดียูนนั้นเป็นพวกคอมมิวนิสต์เป็นพวกที่ถูกล้างสมองโดยเกาหลีเหนือที่จะมาล้มล้างระบอบของเกาหลีใต้ เช้านี้เห็นภาพเลยครับว่า มีการเผชิญหน้าระหว่างตำรวจและปปช.ตำรวจนี้ส่งมาถึง สองพันเจ็ดร้อย นายนะครับเราจะเห็นคอนวอยขบวนรถตำรวจมาจอดเป็นแถวยาวเหยียดเลยเตรียมรับสถานการณ์เต็มที่ แล้วก็ส่ง ตัวแทน จากฝั่งปปช.เข้าไปสามสิบคน และจากฝั่งตำรวจห้าสิบ แปดสิบคนนะครับที่ต้องเอาหมายจับเข้าไปเพื่อขอจับประธานาธิบดียูน สู้กันดันกันอยู่ตรงนั้นมันมีประตูด่านสองด่านกว่าจะเข้าไปถึงประตูจริง ดันกันไปดันกันมาฝ่ายของปปช.กับตำรวจสามารถผ่านด่านหนึ่งด่านสองก็ไปที่ประตูปรากฏว่าไปเจอหน่วยรักษาความปลอดภัยประธานาธิบดีครับ เป็นทหาร เขาบอกว่าเข้าไม่ได้นี่เป็นเขตหวงห้าม พวกผมซึ่งมีหน้าที่รักษาความปลอดภัยของประธานาธิบดี ต้องไม่ให้ท่านเข้ามา ก็ยุ่งสิครับ เป็นการเผชิญหน้าระหว่างทหาร ซึ่งเขาอ้างว่าเขาเนี่ยเป็น Presidential Security Services พี เอส เอส เขามีหน้าที่ปกป้องดูแล ประธานาธิบดีและสถานที่นี้ตำรวจ และปปช.เข้ามาไม่ได้ คราวนี้แหละครับ เกิดอะไรขึ้นไม่มีใครสามารถจะบอกได้แต่ว่านาทีนี้ขณะนี้ตอนเย็นๆเราไม่รู้ผลเป็นอย่างไรแต่ผมเล่าให้เห็นว่า วิกฤตการเมืองของเกาหลีใต้นั้นมันถึงทางตัน มันเจอกับเดดล็อก มันไม่มีทางออกถ้าหาก ไม่ยอมรับกันว่าอำนาจศาล หมายจับนั้นคืออำนาจเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือทหารก็ระงับยับยั้งไม่ได้แต่ถ้าตีความกัน กฎหมายคนละฉบับ มีฝ่ายประชาชนประท้วงทั้งสองฝั่ง ฝั่งปราบปรามคอร์รัปชัน ตั้งข้อหาว่าเป็นคดีขบฏ เป็นกรณีใช้อำนาจเกินขอบเขต มีอำนาจที่จะสอบสวนได้ แต่ประธานาธิบดียืนยันว่าเขายังอยู่ในตำแหน่ง ประธานาธิบดีมีสิทธิ์ไม่ไปให้การได้ และยูนก็เป็นประธานาธิบดีคนแรกของเกาหลีใต้ที่ขณะอยู่ในตำแหน่งนั้นโดนหมายจับอย่างนี้ครับ มันก็มีหลายอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนเป็นครั้งแรก ตีความกันวุ่นตีความตามกฎหมายตีความตามอำนาจหน้าที่ตีความตามความชอบธรรม เลยยุ่งอย่างที่เห็นอยู่ขณะนี้คนเกาหลีใต้เศร้าโศกสลดกับอุบัติเหตุเครื่องบินสายการบินเจจู ที่ตายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคนยังอยู่ในภาวะโศกสลดแต่ก็มาเจอวิกฤตทางการเมืองที่ทับซ้อนอย่างที่เห็นกันวันนี้ เปิดปีใหม่มาคนเกาหลีใต้ยังอยู่ในภาวะ ค่อนข้างหดหู่สิ้นหวังทีเดียวครับ